เป็นสี
ไปไหนไปไหน
เดี๋ยว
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 อยากกินคนเดียว
โอ้
มันจะคุยเลย
บ้าแล้วใส่แล้วมั่งเนี่ย
ว่าแมงกะบี้จะเจริญนะคะ
ใช่ครับ
หมายคือหมายถึงออกข้างนะคะ
ครับเดี๋ยวจะประกาศจะเป็นทางการจะลดน้ำหนักแล้วนะครับ
โอ้ยสาธุ
ครับกิน
นี่ครับก็เอ่อแมงกะบี้ก็เอาอีกแล้วนะครับ
ครับ
เจริญอาหารครับ
เขาผ่านไขมันเกิน
เจริญ
อ่าเดี๋ยวพี่เอ็มเดอร์นะครับยังไม่ปั้นด้วยนะครับ
ครับ
กินแล้ว
กินแล้วเหรออ่า
เผ็ดกำลังพอดี
อ่า
เพราะว่าตอนแรกก่อนเนี่ยเพิ่นตำส้มตำให้กิน
อ๋อ
เพิ่นสิหนึ่งเขาตอนเอายางอะนะ
ครับ
ตอนอยู่เง่ายางนะคะพูดถึงอดีตนะคะ
โอ้อดูด
คุณสปายว่าแมงกะบี้อ้วนขึ้น
ใช่ครับผมจะลดแล้วครับ
แก้วบองนะครับ ตอนอยู่เงายางด้วยกันเนาะ
เต็มจอเลยค่ะแมงกะบี้
ครับผม
ตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยก็จะมีบางทีก็ปั้นข้าวจี่นะครับ
ครับ
อ๋อลุงพันธุ์ปั้นข้าวจี่เนี่ยเหรอ
ช่วงนี้แมงกะบี้ก็สร้างบ้านเสร็จหรือยังแมงกะบี้
ยังครับระวังหล่น
นะฮะ วันนี้ก็มาอัปเดตลุงพลก่อนนะฮะแล้วแมงกะบี้กลับไปทำบ้านต่อ
ครับผม
ดูดีดูดี
ปูอะไรก็นี่ก็ปูดองครับ
ดูดิเนี่ยนะคะ กินสามคนนะคะเขาพูดถึงความหลังนะคะ เหมือนคน
ครับ
แก่เลย
นี่แมงกะบี้
ครับ
แล้วผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วตอนปัจจุบันนี่
ปัจจุบันก็เจ็ดหมื่นครับผม
เจ็ดหมื่น
ว่าตอนนั้นผู้ติดตามของแมงกะบี้สองร้อย
ครับ
นอกร้อยกว่า
ครับ
อันนี้ก็ประมาณสามร้อยของพี่มานาน่ะ
สมัยก่อนเมื่อกี่กี่เดือนที่แล้ว
สมัย
พี่มานาน
สมัยก่อนเนี่ย
หลายพันแล้ว
ปีก่อน
ลากแก้วของยาง
อืมพี่มานานมาสัมภาษณ์ผมเลย
อืม
ผมเด็กน้อยอยู่
คุณกัญจนาสวัสดีค่ะนะครับ นี่นะฮะมาเด้อครับกินข้าวเด้อ เอฟ ซี เด้อจ้า
เริ่มแล้วอร่อยนะนี่มือท่าน
แมงกะบี้ฟิล์ม
ครับไทยบ้านนอกเด้อ
เจ็ดหมื่นของพี่มานาเท่าไหร่
สี่หมื่น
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 ของไทยบ้านนอกกับทับพี่มานา
เท่ากัน
สี่หมื่น
งั้น เอฟ ซี ของทางแมงกะบี้
อ่า
ฝากมากดติดตามทั้งไอ้สองคนเนี่ยเด้อ
กล้องอยู่นู่น
ฮะ
กล้องอยู่นู่น
ครับผมขอบคุณในไลน์ครับฝากมาติดตามทางพี่
ได้ครับ
แล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทางพี่ถ้ายังไม่ได้ติดตามทางนี้ก็ให้มาติดตามทางพี่น้ำแน่
ครับผม
เลยโยกมาตั้งสักสี่หมื่นเนาะ
แม่ครับ
โยกมาสี่หมื่นนะ
ยกมาสี่หมื่นเลย
โอ้แล้วก็ช่องเอ็มเดอร์เดอะสตูดิโอช่องอดิศรสุวรรณคร
ครับผม
คุณเอ็ม
เจอช่องพี่แดง
ใส่แมส
ช่องพี่วาง แล้วก็ช่องพี่อัน
แม่บุญถิน
แม่บุญถิน
ใส่แมสสองชั้นโอ้
แนะนำตัวกันเลยนะครับสามสี่ช่องห้าช่อง
ปลาตัวพี่น้องเลย
คุณกาญจนาบอกว่า
ด้วย
ลุงพันธุ์แซ่บไหมคุณกาญจนาถาม
ครับ
สุดยอดครับ
เอ็มกินแล้วจ้า
ว่าผมตำเองผมจะทั้งเผ็ดทั้งเค็ม
ครับ
เอฟ ซี บอกว่าต่อไปแมงกะบี้อย่าไว้ผมยาวเด้อ
ดูครับ ไอ เอฟ
มะนาวครับ
นี่ฮะ
กินมะนาวด้วยกันนะ
มักพริกจักเม็ดครับเบิ่งเอาเด้อครับ เอฟ ซี
กำนึงไงเอ่ยกำนึง
หนึ่งกรัมนะฮะพี่
จิ้มน้ำพริกถ้วยเก่า
ครับผม
ถ้วยจ้ำจ้ำน้ำพริก
แซ่บบอนะฮะนี่แหละ
ถ้วยเดียวกันเนาะ
ดู มันไม่มีกับข้าวนะมีแต่ส้มตำนะฮะ
เวลากินกับข้าวจะชอบกินแก้มกับพริก
พี่มานานี่มานากระถินป่าครับ
ครับ
อันนี้แมงกะบี้นี่
ขาม
หมอมันเรียนเลยยาวนะ
อะไรล่ะ
ฟิล์ม
บ่แม
เฮ้ยเบบี้บอยใช่ไหม
เบบี้บอยพบกับเบบี้บอย
เล่นก็เล่นกับเบบี้ก็ต้องอยู่กับเบบี้
อืม
เดี๋ยวนะ แต่มันคุยยากจังอ่ะ
แสบท้องนะครับตอนนี้เพราะว่ามันมีอะไรที่ท้อง <laughs>
ก็จริงๆแล้วก็อยากจะคุยอยากจะ อะไรหลายอย่างนะแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะวันนี้เรามาทำงานเนาะเดี๋ยวนี้ฟันจะกินข้าวไม่อิ่ม
ตำอย่าง
มาบอกอะไรละ
อ๋อไม่แน่ใจค่ะว่าสึกวันไหนนะคะ แต่เป็นการบวชอ่า
อะไรละ
ก็ระหว่างรอนะครับ
บวชแก้บนนะคะ เพราะว่าบวชแก้บนเนี้ยก็แล้วแต่ว่าเราจะสึกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะเท่าที่เอ็มทราบเนาะ อ่า
อ่ะนี่นะฮะ
อ่า ยังไม่ได้แจ้งกำหนดการนะคะ
สามหนุ่มอิ่มแล้วนะครับ อ่าลุงมาเดินลงมาครับ
อ่าลุงมาแล้วนะคะ ลุงมาแล้วไป ไปหาลุงดีกว่านะทุกคน
อ่าอันนี้ก็
มันมียังกินนะกินน้ำได้หน่อย
อิ่มแล้วเนาะ
กินตำหงนี่ดอก
อ้าวก็ยังมาต่อต่อครับ
ครับ
อ่า
นานยูทูบเบอร์มากินฝีมือไทยบ้านนอกเยอะนะครับ
อ่า
ครับ
อันนี้ก็ผัดเปลี่ยนกันเข้าเอาเอา
เป็นบาวหอม หรือ
ตำมะฮุ
อ้าว
ตำมะฮุงหรือตำมะพริกวะนี่ อ๋อตำมะพริกใส่มะฮุงหน่อย
<laughs>
โอ้โห
ที่ท้ายสุดแล้ว
ครับแล้วก็ตำมะฮุงหอมไปถึงโน้นนะครับ
เอ๊ะผมก็งงเนาะมันมันมันยังมีท้ายสุดอีก
ผัดเปลี่ยนกันเข้าเรื่อยๆครับ
ท้ายสุดอีกนะฮะ
แต่ว่าตำมะฮุงแซ่บแซ่บเหมือนกันนะครับ
ผมว่าสุดท้ายนะมีคนท้ายกับผมอีก
โน่นตำมะฮุงนะครับ
โอ้
อ้าว
แซ่บป่ะพี่บ่หอม
ฝนก็ลงแล้วเออฝนตกแล้ว
แซ่บกว่านี้ด้วยนะ
ใครแน่ใครแน่
อ่าจวดเลยใครเนี่ยแล้ว
ตามภาษาไทยเนาะ
เออแซ่บแน่แซ่บแน่
ผมกินกล้วยดีกว่า
ใครแน่ก็คือใครแน่ก็คือ
<laughs> อ้าว
ใครแน่ใครแน่
ดีหน่อย
เอาลงงอมๆดีกว่า
ดีเติบ
ใครแน่ก็แซ่บแซ่บ
กินกล้วยนะครับไม่อ้วนนะ
โอ้ยตำมักพริกใส่หมกฮุงดอกอันนี้นะ
อืม อ่ะ
มันตำมักฮุงดอก
<laughs>
งอมันแดงจึงคือ
เผ็ด
ตำมะพริกใส่มะฮุงบ่
แซ่บแล้วล่ะ
โอ้ตำมะพริกใส่มะฮุง
มันไม่กินมะนาว ตำมะฮุงตรงไหนกินมะนาว
เออ
ตำใส่ปูด้วยนี่หว่าเนาะปูด้วย
ได้แล้ว
พูดฝนมันจะตกแล้วผมว่า
เฮ้ย
ดูลักษณะ มันมีความเป็นไปได้สูงนะว่าตก
จริงกล้วยมันอร่อยนะแต่อันนี้มันงอมมากเลย
กินกล้วยแก้เผ็ดนะ
อืม
อืม ครับแล้วก็กล้วยก็ลูกใหญ่ๆนะครับนี่
มีส่วนที่ช้ำ
แล้วมันกระบี่เป็นคนจังหวัดอะไร
กำแพงเพชรครับ
บ้านน้องเขยเราอยู่นั่น
อยู่อำเภออะไรครับ
กำแพงเพชรเรื่องเมืองเมืองเมืองกล้วย
ต้องบอกอำเภอ
อ้าว
อำเภออะไรเอ่ย
ไข่
เริ่มจะรู้แล้วว่าอยู่จังหวัดอะไรเนาะ
อำเภอเมืองอำเภอ อะไร
กำแพงเพชร
อืม
สายทอง
อยู่กำแพงเพชรเนาะ
เมืองกล้วย
ลานกระบือ
แมงกะบี้นะ
ไข่ไหม
ไซงามพันกระต่าย
ครับแมงกะบี้อยู่กำแพงเพชร
ทุ่งทรายวัฒนา
อืมจะไป
คลองลาน
อืม
กำแพงเพชรนี่เมืองกล้วยไข่ไหม
อ่า เดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวนะ
เอาคิดดู
ขานุวรักษ์
อืม
มันมันจะครบอยู่แล้วนะครับ มันจะครบอยู่แล้วนะ
<laughs>
ลองดูอีกที
ลองดูอีกทีโอ้โห
อืม
ยังเหลือยัง
มันยังเหลืออีกเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้ถูก โดยจะไม่ชื่อมันโดน
อำเภอเมืองเหรอครับ
แม่น้ำปิงนี่ก็ไหลผ่าน
แต่อำเภอพานกระต่ายน้องเขยอยู่นั่น
อ่าพันพันกระต่ายนะครับพันกระต่ายติดติดกับลังกระบือครับ
แล้วมันก็บี้อยู่อำเภออะไรครับ
ลานกระบือครับ
ครับแล้วก็พ่อบ่าวหอมเนาะเนี่ยบ่าวหอมนักนักร้องเก่าเนาะนัก
อ๋อ เอ๊ะทำไมไปชวนช่วงชัชวาล
ฮะ
ร้องเก่านะครับเนี่ย
รู้จักชวนช่วงชัชวาลไหม
เออเสียงดีดีนะครับเออ
ไม่ค่อยรู้จักอะครับ
หอม
ทำไมครับ
ครับแล้วก็กำลังกิน
ต้องต้องต้อง
ลานกระบือ
ส้มตำกันอยู่
เขาเป็นนักร้องหรือเขาเป็นใครครับ
จังหวัดกำแพงเพชรเป็นที่โชติช่วงชัชวาลเพราะว่า
เออกิน
อ๋อ
มีบ่อน้ำมัน
อา บ่อน้ำมัน ก็มันก็ติด <chuckles> ติดทั้งวันทั้งคืนนะ
มีบ่อน้ำมันครับผมเขาเรียกเมืองไทยจะโชติช่วงชัชวาลตรงแหล่ง
บ่อน้ำมันบ่อน้ำมันดิ อืม
หลุมสิริกิติ์อยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
แต่ว่านะ
ครับ
มันเป็นน้ำมันนะมัน
ก็ส่ง
มันเป็นของภาครัฐเลยนะเขาไม่อยากพื้นดินเลยเป็นของรัฐเลยขนาดนาเรานะ
อืม
ส่งไปกลั่นอุตรดิตถ์ครับผม
<laughs> เออ นั่นแหละนั่นแหละ
อา
อืม
ไปกลั่นอุตรดิตถ์นะครับ
พอมีน้ำมันปุ๊บอ้าวเป็นของ
กินด้วย
เป็นของ
ทรัพย์สินแผ่นดินไปเลย
เออ
ด้วยนะครับแป๊บเดียวนะครับ
เป็นที่
น้ำมันเราไม่ได้
เออน้ำมันไม่ได้
ภาครัฐเอาไป
อืม พอพอเห็นน้ำมันเป็นของรัฐเลย <chuckles>
พอเห็นน้ำมันแล้ว นาเราก็ไม่ไม่เป็นนาทองคำแล้วโดยช่วง
ใช่ครับในนาก็มีการขุดเจาะน้ำมันครับ
เออ
ใครเป็นเจ้าของที่ดินก็ไม่ได้ประโยชน์จากน้ำมันแล้วครับ ภาครัฐไปทำเองหมด
ครับแล้วก็กำลังกินส้มตำกันอยู่เนาะแล้วก็แซ่บๆนะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนกันเข้ากิน อืม เพราะว่าถ้า
ว่าจะไปหาน้องเขยอยู่ถ้าไม่ติดโควิด
ถ้าเข้า กันหลายคนนะครับอืม
อืม
เอามือ
เมื่อก่อนมาอยู่มุกดาหารเลย
ลงไม่ <chuckles> ไม่ได้ครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันอร่อยครับอร่อยครับส้มตำครับ
ผู้รับเหมารวยแล้ว
อ๋อ
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
รอบนี้ผมว่าจะลองขี่มอไซค์